สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีเจ้า ซูซูกิสปอร์ตี้ครับสายลุยครับมานำเสนอกันบ้างนะครับคันนี้เป็นตัวหัวฉีดนะครับรถปี 97 นะครับ หลังคาผ้าใบนะครับขับขี่กันเท่ๆเลยนะครับสายลุยสายออกทริปครับ ก็ลองดูครับเผื่อถูกใจนะ มาดูรายละเอียดกันคร่าวๆคันนี้นะครับเพราะว่าคันนี้รายละเอียดเยอะจริงๆครับชุดแต่ง ต่างๆนี่ค่อนข้างเต็มเลย เครื่องตัวนี้เป็นตัวหัวฉีดนะครับ G13B นะครับ ท่อก็เป็นสเตนเลสครับ 1.6 นิ้วนะหม้อน้ำอลูมิเนียมครับ กรองก็เป็น K&N นะครับ นี่เกียร์ slow พันครับ4รอบนะครับเฟืองนอก ผ้าคลัตช์เซรามิกนะครับ ภายในคันนี้ภายในภายนอกนะครับคันนี้ทำ body จิมมี่นะครับ สีเป็น 2K ครับทั้งข้างในทั้งข้างนอกนะ roll cage 6จุดครับผมกันชนหน้าหลังครับ side rail นะ การ์ดกระจก นี่มีให้ครบครับ winch เชือกนะ สปอตไลท์ต่างๆก็มีนะครับหลังคาผ้าใบครับ snorkel นะครับ ช่วงล่างก็ มี air lock นะครับทั้งหน้าหลังนะครับนี่โอ้ ยางก็เป็นยางตะขาบนะครับ32 นิ้วนะ เฟืองท้ายก็8:41นะครับนี่แหนบญี่ปุ่นนะครับ เทิร์นเพลาเรียบร้อยครับดิสเบรกหลัง พี่สุเทพนะครับ ก็ ละเอียดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับตรงเตงหลัง2ชั้นนะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับ USA นะราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาทนะครับ นี่คันนี้ถอดวิทยุสื่อสารกับพวงมาลัย ออกนะครับนะ ก็สนใจก็ ลองติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับจะมีเบอร์โทรไว้ให้ในนั้นเรียบร้อยนะครับติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับ จะข้อความไปก็ได้จะโทรศัพท์ไปก็ได้นะครับ ใครหาลิงก์ไม่เจอครับลิงก์จะอยู่ทางมุมขวามือด้านล่างนะครับตรงที่เป็นลูกศรนะครับถ้าดูทางโทรศัพท์นะถ้าดูทางสมาร์ท ทีวีนี่ก็ อาจจะคลิกดูไม่ได้นะเพราะว่ามันจะสามารถดูได้ทาง iPad โทรศัพท์ สมาร์ทโฟนหรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะมันจะมีตรงคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ปกติแล้วมันก็จะมี ให้เข้าไปดูรายละเอียดนะครับถ้าดูทางทีวีนี่มันจะ ไม่สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับก็ แจ้งสมาชิกใหม่ๆนะครับที่ไม่ทราบช่องทางการติดต่อนะไม่รู้จะกดทางไหนนะครับถ้าดูทางทีวีนี่มันดูไม่ได้จริงๆนะครับต้องดูทางโทรศัพท์ iPad คอมพิวเตอร์เนี่ยดูได้นะครับนะก็ฝากกันไว้ครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยครับลิงก์ก็เป็นลิงก์ของ ทาง Facebook ครับที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับนะ ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับไม่ต้องผ่านช่องนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับ ก็ยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงครับไปลองขับลอง test ดูก่อนนะครับเพื่อความสบายใจนะครับนะ ของแบบนี้นะต้องไปดูกับตานะครับเพราะว่าบางครั้งก็มีนะครับที่ว่ารถเขาถ่ายรูปไว้นานแล้วนะครับ แล้วเวลาขายเนี่ยไปดูตัวจริงแล้วบางครั้งเราโอนตังไปแล้วเนี่ยอยากจะคืนนะเพราะว่ามันไม่ตรงปกนี่มันก็ลำบากใจนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่ซื้อของออนไลน์แบบนี้นะครับราคาสูงๆนี่ก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ